เราอะไปเห็นรีวิวทุกคนที่เขารีวิวกันแล้วแบบ เอ้ย ฉันอยากได้ สายดูซีรีส์ก็คืออยากได้สิ่งนี้ ทุกคนนี่ก็คือแบบเตามินินะคะ ทุกคนเป็นเตาไฟฟ้ามินิเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3สีขาว ม่วงแล้วก็แดง เอ้ยไม่พูดไม่รอช้าละเอาแกะ คือแบบอยากโชว์น้องเพราะน้องน่ารัก เราซื้อสีครีมมาค่ะทุกคนเนี่ย น้องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยทุกคนน้องแบบมินิมอลมากมินิมอลมิใจ ก็คือแบบ ทุกคนดูคือน้องเป็นสีครีม เนี่ยแล้วน้องก็แบบมีฝาแบบนี้ใช่ปะเนี่ย แล้วก็เนี่ยมีปลั๊กไทยนะทุกคนคือโอเคมากเลยเป็นปลั๊กไทยอ่ะ เสียบกับที่ไหนอะไรยังไงก็ได้ น้องเนี่ยก็จะมีคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เราไม่ใช่สายแบบรีวิวไฟฟ้าเลยนะทุกคนก็คือแบบน้องเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าเชฟรอนหรือเปล่าที่แบบว่าไม่ติดกระทะทุกคน มีความไม่ติดกระทะ แล้วเขาก็บอกว่าใช้ต้มได้ใช้อุ่นของใช้ทอดได้ทำได้หลายอย่างแต่ว่าที่เราซื้อมาจุดประสงค์คือทุกคน ชาบูหม่าล่า ต้มมาม่า บลาประมาณนี้ที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเห็นแล้วโดนจิตโดนใจให้เราซื้อนะเราอะเห็นเขาแบบว่าต้มมาม่าในเนี้ยทุกคน เสร็จแล้วก็ เอาไปนั่งกินแบบนี้เลย ไม่ต้องแบบไปเทใส่ถ้วยอะไรเลย ก็คือแบบกินในนี้ได้เลย ทุกคนแล้วแบบน้องมินิมอลมินิใจแบบแล้วฝาน้องก็คือแบบ มันมีตรงนี้อะทุกคนเห็นปะ ก็คือ ที่วางโทรศัพท์ไปอีก ตอบโจทย์แบบนักเรียนที่แบบว่าอยู่หอไม่ได้หอต้มมาม่าผัดทอดอะไรอย่างเงี้ยกรุบกริบกินคนเดียวกินสองคนอะไรอย่างเงี้ยได้นะทุกคนฉันอยากได้หม้อสบายนี่เลยทุกคน100 กว่าบาท ไม่เจ้า โอ้ยถูกอะไรขนาดนี้อะ